ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
จะเป็นเรื่อง พระเครื่อง ที่น่าสนใจมาก ที่น่าสนใจมากเพราะ โด่งดังมาก ผมเคยได้ยินมาว่าพระเครื่องชนิดนี้ มีนักการเมืองคนหนึ่งเช่าไปองค์ละ30 ล้าน แล้วตอนหลังคนเล่าให้ฟังอีกว่าอาจารย์เข้าใจผิดแล้วองค์ละ60 ล้าน ก็ ผมเข้าใจผิดเข้าใจถูกยังไงผมไม่รู้ แต่ข่าวมันเป็นอย่างนี้มีการเข้าเช่ากันจริงๆหลายสิบล้าน ก็บอกใช่ นั่นคือพระ สมเด็จนางพญา พิษณุโลก ถามว่า นางพญาพิษณุโลกเนี่ย ใครเป็นผู้สร้าง และ วัดนางพญาพิโลกเนี่ย เกิดขึ้นในสมัยไหนกันแน่ ผมศึกษาค้นฟ้า จึงบอกได้เลยว่า วัด นางพญาพิษณุโลกนั้น เกิดขึ้นก่อน สมัยอยุธยาครับ เมื่อเกิดขึ้นก่อนสมัยอยุธยาเนี่ย ก็ต้องเป็นสมัยสุโขทัย เชียงแสนเลยขึ้นไปแถวๆนั้นอีกแต่ถึงยังไงก็ตามครับ ที่โด่งดังมาก คือสมเด็จนางพญาพิษณุโลก ที่ผมเล่าให้ฟัง ครั้งแรกได้ยินว่า30 ล้าน60 ล้านอะไรงั้นนะฮะ นั่น ผู้มีตัง ผู้เชื่อมั่นในการเช่าพระเขาไม่ว่ากันนะครับ เพราะมีข้อตกลง แต่อย่าไปทำพระปลอมมาขายก็แล้วกัน ข่าวเรื่องการ เช่าพระเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมาก บางคนเขียนตำราขึ้น สร้างพระขึ้นแล้วเขียนตำราขาย ผมก็เจอตรงนี้เหมือนกันมีคนตำหนิติเตียนผม คือ มันอะไร ทำลายผมนั่นนะ ว่าผมเขียน สร้างพระขึ้นแล้วเขียนตำราขาย ออก YouTube ก็คือต้องการจะขายพระ ไอ้บ้า เพราะคนอย่างผมเนี่ย สวดมนต์ไหว้พระ ทำดีละชั่ว ไม่เบียดเบียนใคร และไม่คิดจะทำลายใคร ผมเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับ สมเด็จนางพญา ผมเกริ่นมาซะยาว ครั้งแรกที่เกิดขึ้นสร้างขึ้นนั้น พระแม่เจ้าสากิยานีครับ พระแม่เจ้าสากิยานีคือท่านผู้ใด เป็นหญิงสาวสวยมากอายุ 14 บรรลุพระโสดาบัน ถ้าพูดถึงพระโสดาบันบางคนก็รู้เรื่องบางคนอาจจะไม่รู้เรื่อง หมายความว่า ละสังโยชน์10ได้10ประการ สังโยชน์10ได้3ประการ โกรธโลภหลงเบาบาง มุ่งมั่นปฏิบัติธรรม และจิต ไหลเข้าสู่ในทางธรรม มองเห็นชาติและภพ มองเห็นคน มองเห็นการดำเนินชีวิตเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย และรู้ด้วยว่า ทุกคนมีการเป็นของตัวเองทุกคนมีการเป็นเผ่าพันธุ์ เมื่ออายุ 14 เกิดในสมัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สุโขทัยครับ และถือศีลกินเจตลอด แม่ชีสากิยานี พระแม่เจ้าสากิยานีครับ พระองค์ท่านบรรลุธรรม เมื่อพระองค์ท่านบรรลุธรรม เพราะทราบเรื่องอดีต แต่ปางบัน เรื่องอนาคต เรื่องปัจจุบัน อดีตปัจจุบันอนาคตจะทราบได้ด้วยอำนาจ ญาณ ญาณหมายถึงการหลั่งอย่างรู้ การอย่างรู้จะตรงแม่นยำได้ ก็เกิดจาก อำนาจจิต ที่เรียกว่าฌาน เพราะฉะนั้นฌานจึง เป็นกำลังอันสำคัญที่ทำให้เกิดการอย่างรู้ และถ้าฌานเข้มแข็ง ญาณจะแม่นยำจะรับรู้ได้ พระแม่เจ้าสากิยานี พระชนมายุแค่14บรรลุพระโสดาบัน เมื่อบรรลุแล้วจึงรู้อนาคตรู้อดีตรู้ปัจจุบัน เมื่อรู้แล้ว จึงให้สร้าง พระสมเด็จนางพญาขึ้น ในครั้งแรก เมื่อพ.ศ. 1906 พระแม่เจ้าสากิยานีรู้อะไรรู้ว่า กรุงสุโขทัยตกเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาแล้ว เมื่อรู้อย่างนั้น จะทำยังไง ก็ให้สร้างพระ ขึ้นเป็นที่ระลึก ผู้ที่แกะพิมพ์ถวายคือ พระพ่อเจ้า พระยาฤทัย ตอนนั้นพระองค์ท่าน ยังไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ เพราะอยู่ในสมัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ แกะพิมพ์ไปถวาย 2-3 พิมพ์ แล้วก็ 4-5 พิมพ์ ไปให้พระแม่เจ้าสากิยานี พระองค์ท่านดูแล้วท่านไม่พูดอะไร ก็เป็นอันว่ารู้กันว่าท่านรับรู้แล้ว นี้ จะสร้างยังไง 2-3 พิมพ์ 4-5 พิมพ์ก็ไม่พอก็ต้องสร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาอีก เพราะ เหมือนกับพระสมเด็จไม่ใช่มีพิมพ์เดียว สมเด็จนางพญาเหมือนกัน ไม่ได้มีพิมพ์เดียว มีหลายพิมพ์มาก และในจำนวนหลายพิมพ์นั้นแหละครับ เป็นเนื้อดินนะครับไม่ใช่เนื้อผงใช้ดินทั้งนั้น สมเด็จนางพญาสมัยสุโขทัยตกมาถึงผมเนี่ยหลายองค์พอสมควรแล้วหลายพิมพ์ด้วย สมเด็จพ่อเจ้าสังฆราชสุกไก่เถื่อน เสด็จธุดงค์ ไปปักกฎอยู่ชายทุ่ง ของวัดนางพญาปัจจุบัน ตกดึก เทวดามาบอก ให้ไปเอาของดี เช้าท่านก็ไป แล้วก็ไปพบ สมเด็จนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล ไปพบ สมเด็จนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล ท่านก็บันทึก แผ่นจารึกไว้เป็นหลักฐาน ในจำนวนนั้น ท่านจะได้มากี่องค์ ไม่มีในแผ่นจารึก แต่ พระตกมาถึงผมเนี่ย9 องค์ครับ สมัยสุโขทัย พระนางได้สร้าง นางสุโขทัยไว้ ในพ.ศ. 1906 ไว้เป็นที่ระลึก เมืองสุโขทัย ได้เป็นเมืองขึ้น ได้สร้างใส่กระปุก ล้อมรอบด้วยแร่เหล็กไหล ไว้ในพระ กุวัดนางพญาพิษณุโลก ด้วยอำนาจของพญายาน ตุละภักดี วันข้างหน้าผู้ใดได้ไว้ ผู้นั้น จักมีบุญญาบารมี มีอำนาจ มีข้าทาส และลูกศิษย์มาก ด้วยอำนาจสมเด็จนางพญา แล พระแล่ด้วยดี พระยายานตุละภักดี ในแผ่นจารึก จะให้เจ้าหน้าที่เขา โพสต์ให้ดู ผมเอาข้อความมาอ่าน เพื่อ ดูความตั้งใจสนใจการศึกษาของพวกเราไปก่อน เหตุผลเนี่ยทำไมต้องสร้าง เพราะมนุษย์เราขี้ลืม ผมก็ขี้ลืมอายุ80 ฝ่าก็ลืมมาก ลืมเยอะ ลืมมากกว่าเมื่อก่อนเยอะ สมเด็จนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหลเนี่ย บอกแล้วว่าท่านสร้างเท่าไหร่ไม่ทราบ ตกมาถึงผมเนี่ย9 องค์ผมเชื่อว่าสร้างมากกว่านั้นนะครับ ผมได้มาจากแผ่นจารึกเสด็จพ่อเจ้าสังฆราชสุกไก่เถื่อน ผมเคยพูดไปแล้วแต่วันนี้เอาเรื่องของสมเด็จนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหลมาพูดอีกครั้งหนึ่ง เพราะมีสมาชิก แฟนรายการเนี่ยแหละครับ ถามถึงมาแล้วขอดู โทรศัพท์มาคุยด้วย นะครับ ถึงยังไงก็ตาม วัตถุมงคลเป็นเรื่องของ จิตใจ ที่เคารพเทิดทูนบูชา เรื่องถนนราคาใครจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ อยู่ที่ผู้ อัญเชิญบูชาพอใจไหม ถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ก็จบ ที่ผมเกริ่นบอกไปว่า นางพญาพี่โรค มีนักการเมืองท่านหนึ่งเอ่ยชื่อก็ผมโดนด่าแน่นอน ผมก็ไม่เอ่ยแต่ผมทราบมา ท่านเช่าไป30 ล้านแต่มีคนก็มาแย้งผมว่าอาจารย์60 ล้าน ผมไม่ทราบแต่มีการเช่าจริง นั่นคือมีข้อตกลง เพราะฉะนั้น ผมจะย้ำว่านางพญาองค์แรกของโลก คือนางพญาสุโขทัยครับ พระแม่เจ้าสากริยานีเป็นผู้แกะพิมพ์ และ นางพญาสุโขทัย ถือว่าเป็น พระเนื้อดิน ครั้งแรกที่ใช้สร้าง เป็นพระเครื่องบูชาคือนางพญา ตกมาถึงผมเนี่ยหลายองค์ครับ หลายพิมพ์หลายเนื้อ ทั้งที่ มองเห็นว่า มีอะไร ทรายเงินทรายทอง บางองค์ก็มองไม่เห็นบางองค์ก็เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหลเกิดขึ้น สมัยสุโขทัยนะครับ ไม่ใช่ สมัยอยุธยา แต่สมเด็จพ่อเจ้าสังฆราชสุไก่เถื่อนไปพบ ที่พิษณุโลก โดยเทวดาเข้ามาบอก นะครับ เพราะสมเด็จพ่อเจ้าสังฆราชสุไก่เถื่อน ชอบธุดงค์ไปที่หลายที่มากแล้วก็ มีแผ่นจารึกบันทึกของหลายอย่างมาถึงผมนะครับ นางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล เสด็จพ่อเจ้าสังฆราชสุกไก่เถื่อน ธุดงค์ ไปพบมาโดยเทวดาเข้ามาบอก และท่านบันทึกไปแผ่นจารึกไว้ ได้มาเท่าไหร่ ท่านไม่ได้บอกไว้ แต่ของตกมาถึงผมพร้อมแผ่นจารึก จำนวน9องค์ครับ ผมเชื่อว่า มากกว่านี้ ว่าท่าน ต้องพบมากกว่านี้ บุญกุศลเรามีแค่นี้ก็ได้มาส่งให้พวกเราได้ศึกษากันครับ เพราะ พระนางพญา อาจจะเกิดมาจาก พระแม่เจ้าสากิยานีเป็นผู้สร้าง ผมพบประวัติ แต่ว่าใครอาจจะได้ประโยชน์ประวัติมาดีกว่าผมก็ได้ก็แชร์ความรู้กันไปนะครับ อย่าไปเก็บไว้ เพื่อเป็นการสืบต่ออายุพุทธศาสนา แล้วเราก็ไม่รู้ใครมีบุญกุศล เขาอาจจะได้อัญเชิญไปบูชาครับ สำหรับ พระ สมเด็จนางพญา ที่ผมบอกว่าสร้างด้วยเนื้อดินครั้งแรก ของสุโขทัยนะครับ นี่เป็นเนื้อที่สวย ประภามณฑลที่ครอบอยู่ก็สวยงาม อกก็นูน สังกติก็พาด สวยงามมากครับ นี่เนื้อสวยมาก นี่พิมพ์กลางนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูพิมพ์ใหญ่ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ อกก็นูนมาก สังคติพาดไหล่ซ้ายลงมา ก็สวยงามมากครับ แล้วก็ ประภามณฑลที่ครอบมา พระกันคือหูชัดเจนมาก แล้วก็ ท่าสมาธิสะดุ้งมาร คือแขนซ้ายมาจดที่หน้าตัก และ แขนฝาปล่อยวางลง ที่หัวเข่าหรือพระเพลา เป็นนางพญาเข่าโค้งนะครับ อันนี้เรียกนางพญาเข่าโค้งไม่ใช่เข่าตรง พระประเภทนี้ องค์นี้ เป็นองค์ที่ใหญ่ ใหญ่มากที่ ผมพบ แต่มีใหญ่ รองลงมาอีก หลายพิมพ์ แล้วก็เล็ก ขนาดกลาง ย่อมกว่าขนาดกลางก็มี เป็นนางพญาเนื้อดินนะครับ ผมก็ มีความรู้สึก ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส ศึกษา ของเก่าแก่ขนาดนี้ อายุไม่ใช่200ปีนะครับ ประมาณ 600-800 ปี จะเห็นว่าบรรพบุรุษของเราของประเทศไทยของประเทศสยาม มุ่งมั่นที่จะสร้าง วัตถุมงคลเพื่อเจริญศาสนาไว้ นะครับ แล้วก็ วัตถุมงคลเหล่านั้น ก็ได้ประโยชน์สำหรับการคุ้มครองทั้งร่างกายและดวงจิต ใครสนใจพระธรรมศึกษาพระธรรม ใครสนใจทำมาค้าขาย ก็ให้คนเช่าซื้อ แต่ ผมเรียนไว้นิดหนึ่งว่า คนที่ทำมาค้าขาย ขายพระ ถามว่ามีบาปไหมมีครับ ใครขายพระพุทธเจ้าได้เพราะพระแทนพระพุทธเจ้า เราก็เรียกบาลีสิครับ เอาเงินที่ได้ ไปทำบุญสุนทานบ้าง และก็ต้องอธิษฐานเพื่อขอเจริญศาสนา และก็ต้องอธิษฐานว่า มาเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว ดูแลผู้มีพระคุณ เขาเรียกว่าเลี่ยงบาลี ต้องทำให้ได้ตามนี้ บาปที่จะติดมันจะน้อยมาก คล้ายกับตบยุงหนึ่งตัวตายไป นี่ผมพูดเนี่ย ไม่ใช่พูดเล่นสนุกนะครับ ผมทูลถามใส่พ่อเจ้ามาแล้วว่าจะช่วยคนที่เขามีอาชีพอย่างนี้ ได้ยังไงบ้าง เพราะผม เมื่อสมัยก่อนไปเดินท้องสนามหลวง ไปเดินแถว ท่าพระจันทร์ผมเดินมาทั่วมาสะพานเหล็ก สะพานขาว ไปดูเรื่องพระทางนั้น สมัยผมอยู่ วังท่าพระ เราจึงรู้ว่า บางครั้งเนี่ยเห็นแล้ว มันรับไม่ได้ เอาหนังสือพิมพ์วางไว้กับถนน แล้วพระมากองไว้ คนก็เดินเฉียดไปเฉียดมา เทียบจะข้าม และผู้หญิงเธอที่นุ่งกระโปรงเนี่ย ก็ไป เดินค่อม ผมเห็นผมก็เลยไปคุย ผมบอกว่าคุณ คงได้ตังค์หลายตังค์นะ ถ้าจะทำให้ดีกว่านี้สักนิดคุณไปซื้อโต๊ะมาสักตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆตัวไม่เกิน 50-60 บาทหรือไม่เกิน100 บาท และเอามาตั้ง ผ้าอันซีพิมพ์รอง ถ้าไม่มีผ้าในซีพิมพ์รอง คุณจะขายได้ คุณจะได้ตังค์มากกว่านี้ เขาก็มองหน้าผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณลุงคุณอาอะไรทำนองนั้นนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไปเจอป้าคนหนึ่ง ป้า พระมีเยอะไหม ฉันมีไม่เยอะแต่หมดเมื่อไหร่ก็ไปขอเข้ามา ก็พอได้กินได้ใช้อยู่ ทุกวันนี้ลูกเรียนหนังสือได้ก็ทุกวันนี้ จบ มหาวิทยาลัยกันหลานจบมหาวิทยาลัยก็เพราะพระนี่แหละค่ะ คุณป้ากินหมากด้วย คุยดีมาก ยืนยันให้รู้ว่าการอาชีพอย่างนี้ มีทุกเพศทุกวัย แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนลูกศิษย์ผม ไปเจอผู้ ใช้คำว่าเซียนของพระ ไปกินอยู่ในบาร์ ในขับ แถวรัชดาภิเษก ลูกศิษย์ผมเนี่ยไป2 ครั้ง เพื่อนผมก็ไป แล้วเล่าตรงกันว่าไปเจอ คนคนเดียวกันเนี่ย ถึง2 ครั้ง ทั้งซ้ายทั้งฝาผู้หญิงกอกเหล้าให้กิน เอ่ยชื่อไม่ได้ ผมไม่กลัวตายหรอกครับแต่ว่าไม่ควรจะเอ่ยชื่อเขา เท่ากับไปอะไร ไปทำลายเขา แต่ที่ผมพูดเพื่อต้องการบอกให้รู้ว่า คนที่ขายพระผมไม่เคยตำหนิ แต่ ขอให้ตั้งจิตให้มั่นว่า เราดำเนินชีวิต เพราะ ได้พระที่เขาเช่าบูชา และเอาไปทำบุญสุนทานบ้างทำบุญตักบาตรบ้าง แผ่พระในสงฆ์บ้าง โดยเฉพาะ ต้องระลึกถึงผู้ที่สร้างพระขึ้น ทำให้เรามีชีวิตที่สดใสครอบครัวสบายนะครับ ผมพูดยาว เหตุที่พูดยาวเพราะ มันเกิดเรื่องมาจริงๆและผมเคยแนะนำคนมาแล้วหลายคนครับ สำหรับเสด็จนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล ผมเคยมาเช็คพลังด้วยตัวเองแรงมากครับ แรงมาก ปัญหาจึงเกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ว่า สมเด็จนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหลเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไร ก็สีสันบอกฮะ ผมโชว์องค์นี้ให้ดูเป็นเวลานานพอสมควร เนื้อดินนะฮะ จะเห็น เมื่อล้อมรอบด้วยแร่เหล็กไหลท่านใส่กระปุกนะฮะ สีเปลี่ยนไป แล้วก็ ผิวก็เปลี่ยนไป นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ จะเห็น องค์นี้เห็นทรายเงินทรายทองยังติดอยู่เลยนะครับ นี่ที่ฐานล่างแววๆนี่นะครับ เพราะฉะนั้นสมเด็จนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล ผมเชื่อว่าคนมีบุญญาธิการจริงๆจะได้ ถ้ามีบุญญาธิการจริงจะไม่ได้เพราะตามประวัติ ที่ผมได้อ่านไปแล้ว อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมัยสุโขทัยพระนางได้สร้างนางสุโขทัยไว้ นางสุโขทัยนะเรียกนางสุโขทัยนะครับ ในพ.ศ. 1906 ไว้เป็นที่ระลึกเมืองสุโขทัยได้เป็นเมืองขึ้น ของกรุงศรีอยุธยาแล้ว ได้สร้างใส่กระปุก ล้อมรอบด้วยแร่เหล็กไหลไว้ในพระ กรุวัดนางพญาพิษณุโลก ด้วยอำนาจของพญายาน ตุละภักดี พญายานนะครับเป็นพญาแต่ปฏิบัติธรรมมีอำนาจญาณญาณคือการอย่างรู้ วันข้างหน้าผู้ใดได้ไว้ผู้นั้นจักมีบุญญาบารมี มีอำนาจ มีข้าทาส และลูกศิษย์มาก ด้วยอำนาจสมเด็จนางพญา และพระแร่ด้วยดี พญายานตุละภักดี ผมอ่านให้ฟัง ผม คัดลอกมาจากแผ่นจารึกเพราะแผ่นจารึกอ่านยาก มาถึงผม9องค์ ผมบันทึกไว้และการลืมพระชุดนางพญาล้อมแร่เหล็กไหล ถึง ได้มา9องค์เท่านั้นไม่ทราบว่าสร้างไว้เท่าไหร่ จะให้ใครคงต้องพิจารณาอย่างมากว่ามีบุญบารมีแค่ไหนและถึงเวลาเขาแล้วหรือยัง ผมบันทึกไว้เพื่อไว้เตือนตัวเองครับ ครับสำหรับนางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหลคงผ่านได้แค่นี้นะครับ